สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ชอบรายการไหนถูกใจไหนก็โทรมาได้เลยนะครับ รายการแรกนะจะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับ เป็นหลวงพ่อทวด อันนี้เป็นรุ่นหัวโตนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะพี่ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ เป็นรุ่นหัวโตปี สองพันห้าร้อย ครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับพี่ดูครับ เป็นรุ่นหัวโตนะพี่ดูครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ที่กลีบบัวจะมีเนื้อเกินนะครับ ดูครับ ครับ มีเนื้อเกินอย่างนี้นะครับ สวยด้วย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ดูครับ สวยคมชัดมากพี่ดูนะครับ ครับ น้อหนูมีเส้นขีดเห็นไหมพี่ ดูครับ หูห่วงปิ้นๆเลยครับ หูห่วงปิ้นๆเลยครับ ผมเอา อ่า หกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ หน้าตาคมชัดต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ มีขีดที่สระอาด้วยนะครับ ตัวหนังสือคมชัดมากพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูครับ สวยเดิมไม่หูห่วงปิ้นๆเลยครับ หูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับ มีขีดตรงนี้ครับ ดูครับ ดูครับ ครับ มีขีดตรงนี้นะพี่ พศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ดูครับ ตรงนี้ก็มีขีดนะครับ สวยเดิมมากพี่ สวยเดิมมากพี่ ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อปานนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานพศสองสี่แปดสามนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ เป็นหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ มีขีด องค์เลขสามด้วยพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูครับ มีขีดตรงนี้นะพี่ คำว่าครูพิพัฒน์นะพี่ สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูด้านหลังเป็นแบบนี้พี่ ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ เหรียญหูเชื่อมสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ ผมเอา อ่าหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาที่รายการนี้จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดด้านหลังเลขหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนขี้กากนะพี่ครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ มีขีดตรงนอนหนูด้วยเห็นไหมครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมพี่เป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกครับ มีเลขหนึ่งนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ผมเอาห้าร้อยบาทพี่ผมเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี สวยๆนะครับ เนื้อแตกในงาเต็มองค์นะครับ ดูครับ มวลสารเต็มเลยพี่มีเม็ดกรวดเม็ดทรายเลยพี่สวยพี่สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูเนื้อนะครับ ตุ๊บตับจังเลยพี่ดูขอบนะครับ มวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นสร้างบารมีครับ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับ มีจานนะครับ ดูครับ มีจานนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ แล้วก็มีขีดเนินเกินไหมครับ ตรงนี้นะครับ สวยพี่สวยนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูด้านหลังนะพี่ ดูครับ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าครับ มีเส้นขีดตรงนี้ครับ เห็นไหมพี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ครับ มีจานหน้าหลังเลยพี่ มีจานหน้าหลังนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ขอบนะครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยพี่สวยมากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ หลังหลวงพ่อทิมเป็นเหรียญผ่าปากครับ ปีศูนย์แปดนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนครับ เป็นเหรียญเลื่อนนะครับ ดูครับ ดูเส้นกล้ามพี่เป็นมัดๆนะครับ ดูเส้นหน้าผากคมชัดเลยครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับ เส้นงวงช้างพี่คมชัดเลยครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยคมชัดเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูขอบนะพี่ ดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดนะครับ ผมเอาหกร้อยนะครับ ผมเอาหกร้อยเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ อันนี้ผมดูเป็นเนื้อเงินนะพี่ ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ ดูครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ สองสี่หกเจ็ดนะครับ ปศนะครับ หลังยันสี่รุ่นแรกนะครับ สวยเดิมเลยครับ ดูด้านหน้านะพี่ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับจะมีเส้นขีดที่ข้อแขนด้วยพี่รายการนี้ผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ พี่ดูครับมวลสารเต็มทั่วองค์นะพี่ดูเนื้อหานะครับคมชัดเลยครับพิมพ์ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับสวยมากเลยครับ ดูด้านหลังพี่ดูนะครับ ดูครับเนื้อแตกลายงาเต็มเลยพี่เนื้อแตกลายงาเต็มเลยครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยพี่พร้อมขึ้นคอเลยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อพรหมนะพี่เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองรุ่นแรกนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับ ดูครับสวยมากพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับสวยเดิมเลยครับพี่ดูครับ ดูครับมีขีดตรงบอใบไม้เอ้ยตรงพอพานนะพี่แล้วก็รอเรือเห็นนะพี่จะมีเส้นขีด ตัวหนังสือคมชัดมากพี่พื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะพี่ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูด้านหลังนะครับ ดูครับ สวยคมชัดพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์หกนะครับ สวยๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่ออกปีศูนย์เจ็ดนะพี่พูดผิดนะพี่ออกบอกศูนย์หกเลยพี่ออกปีศูนย์เจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนะครับเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญอ่า หลวงพ่อดิ่งนะพี่หลวงพ่อดิ่งแหมนึกไม่ออก <laughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเก่าๆพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ นะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นเหรียญอ่าปศสองสี่แปดหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่หูเชื่อมขอบกระบอกนะครับผมเอา อ่า เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่ใช่ไหมพี่ ประจวบคีรีขันธ์พศสองสี่แปดศูนย์นะครับเป็นเหรียญคล้ายๆทรง เสมาหรือทรงอาพี่เนี่ยพี่เหรียญไม่ใหญ่นะครับ หลวงพ่อสุ เมธีวรคุณนะพี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่ประจวบคีรีขันธ์นะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูครับ ดูครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่ได้หลวงพ่อทวดพิมพ์เล็กมาสององค์แต่คนละพิมพ์กันนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ทอจุดปีศูนย์ห้าพี่ดูครับหลังหนังสือนะครับ บล็อกวอจุดด้วยพี่ด้านหลังจะเป็นวอจุดนะพี่สวยพี่ดูครับ พี่ดูครับ สวยพี่ดูครับ ดูครับพี่ด้านหลังจะเป็นวอจุดพี่ดูครับ เห็นไหมพี่มังกรคาบแก้วเห็นไหมพี่สังเกตที่วอแหวนจะเป็นเหมือนมังกรคาบแก้วนะครับ สวยพี่สวยเลยครับ ด้านหน้าเป็นตัวทอนะพี่นิยมนะพี่นิยมนะครับ ดูครับสวยพี่เป็นทอจุดนะครับ ครับจมูกแตกด้วยพี่ดูครับจมูกแตกด้วยครับ สวยคมชัดแบบนี้พี่ พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ตามซอกนะพี่เห็นไหมครับ สวยคมชัดพี่สวยคมชัดเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยพี่องค์ที่หนึ่งพี่องค์ที่สองจะเป็น อันนี้ไม่มีตัวทอนะพี่องค์นี้จะเป็นวอจุดนะพี่วอจุด ด้านหลังจะเป็นเหมือนกันเลยพี่ดูครับ เห็นไหมพี่วอจุดนะครับเห็นไหมพี่เหมือนมังกรคาบแก้วนะพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่สวยครับ หลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับ ดูครับหลังหนังสือปีศูนย์ห้าสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับสวยพี่ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับดูครับจมูกแตกด้วยพี่ องค์นี้หน้าสวยมากเลยพี่ สวยคมชัดมากพี่ผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ <coughs> หลวงพ่อเดิมนะพี่ปศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับดูมีเส้นขีดนะครับดูครับ ดูครับสวยพี่ดูครับมีเส้นขีดนี้ครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับรุ่นแรกครับปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับจะมีเลขนี้ครับ แซด หนึ่งเก้า หรือว่าสองหนึ่งเก้านะครับดูครับรุ่นแรกครับ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับดูครับมีขีดตรงนี้พี่เห็นไหมพี่สวยพี่สวยเลยครับดูครับ ครับมีขีดตรงนี้ครับ ดูครับขอบนะครับ ดูพี่ เหรียญจะหนานะครับเหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะพี่ดูครับ สวยพี่สวยเดิมผมเอาหกร้อยบาทนะพี่ผมเอาหกร้อยนะครับดูเส้นใต้คางคมชัดพี่ดูครับแล้วก็มีเส้นรัศมีวิ่งรอบเลยพี่ดูครับเห็นไหมพี่ ตัวหนังสือคมชัดพี่ดูเส้นริ้วจีวรเส้นเสาอากาศนะครับ ผมเอาหกร้อยนะพี่เป็นกระไหลทองนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับ ครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ตัวครับสวยเดิมพี่สวยเดิมต่อโคตรศาลานะครับดูครับครับตรงนี้มีขีดนะครับ ตรงนี้มีขีดนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมมีตัวทอด้วยพี่ตัวทอนะครับดูครับสวยพี่ดูครับริ้วจีวรคมชัดนะครับหน้าตาคมชัดนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูหนังสืออักขระเลยยันพี่คมชัดเลยพี่คมชัดเลยครับ สวยเดิมจริงพี่สวยเดิมเลยครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์พี่ไม่ใช่เหรียญเมื่อวานนะครับ ได้มาใหม่วันนี้เลยพี่ได้มาใหม่นะครับ ดูครับพี่ดูเส้นตะข่ายคมชัดเลยพี่ดูเส้นตะข่ายนะครับ ให้พี่ คมชัดพี่ดูครับเลขหกมีขีดครับ แล้วที่ฐานล่างนะพี่ตรงเนี้ยมีขีดนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับ ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อแดงครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูด้านหลังพี่ตัวหนังสือคมชัดมากพี่ดูครับ ดูครับหูห่วงปิ้นๆนะพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูขอบนะพี่ เหรียญมีบ่าครับเหรียญมีบ่านะพี่เห็นไหมพี่สองฝั่งเลยนะครับ ดูครับ ดูนะครับมีบ่าสองฝั่งเลยครับ ดูด้านหน้าพี่หน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูตัวดอเด็กขีดตรงครับ ตัวหนังสือคมชัดพี่ดูนะครับ ดูครับ มีขีดที่บ่าพี่เห็นครับที่หูแล้วมีขนในหูด้วยครับ ที่ศีรษะนะครับ สวยเดิมพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับพศสองสี่หกเก้านะพี่ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นแรกนะครับ ดูครับต่อโค้ดด้วยครับพี่สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับเอาไปห้าร้อยบาทพี่เอาไปห้าร้อยนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับในเลขศูนย์มีขีดด้วยเห็นไหมครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับผมเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับดูเส้นน้ำตก คมชัดพี่เส้นน้ำตกคมชัดหน้าตาคมชัดเลยครับ สวยมากพี่สวยมากพี่ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับเป็นอ่าพระรอดกุมหาวันนะพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ห้าชายหรือสี่ชายจะดูพี่ อ่าเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะพี่ใช่ไหมพี่ น่าจะเป็นสี่ชายนะพี่สวยพี่สวยเดิมนะครับ เอ้ยห้านะพี่ น่าจะห้าชายนะพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับพร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูครับ ดูเหมือนเนื้อขึ้นตามุ้งเลยพี่สวยเดิมเลยครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่ผมเอาห้าร้อยพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับห้าชายนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับพศ สองสี่แปดสี่นะครับพศสองสี่แปดสี่สวยๆเดิมๆครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกัน สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับพศสองสี่หกเก้านะครับพี่เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับที่บอใบไม้มีขีดนะครับแล้วก็มีขีดตรงนี้ครับ ดูนะครับ นะครับมีขอเบ็ดตรงนี้นะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับรายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่เหรียญหลวงพ่อผางอันนี้เหรียญเมื่อวานพี่อันนี้ได้มาใหม่นะพี่อันนี้จะพิมพ์โคงเคนะพี่เดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะพี่อันนี้เป็นพิมพ์คอติ่งอันนี้ได้มาเมื่อวานนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่ดูครับมีขีดนะครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับ ดูครับ อันนี้เป็น อ่าบล็อกคอติ่งนะพี่สวยเดิมคมชัดพี่ดูครับ ดูครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่ห้าร้อยอันนี้เป็นบล็อกคอไม่ติ่งนะพี่เป็นบล็อกโคงเคนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับ เห็นไหมพี่อันนี้เป็นบล็อกคอไม่ติ่งนะครับสวยเดิมเลยครับ ดูครับ ปีหนึ่งสองครับรุ่นแรกครับดูครับมีขีดตรงนี้ด้วยครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับสวยเดิมเลยครับรายการนี้ผมเอาห้าร้อยพี่เป็นบล็อกโครงเคคอไม่ติ่งนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตา เนื้ออ่า หลวงพ่อแก้วนะพี่หลวงพ่อแก้วนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับเป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับ ดูครับลงรักนะพี่ลงรักปิดทองนะครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญเจ้าสัวพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกครับ ดูครับด้านหลังมีจานครับด้านหลังมีจานนะครับดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับรายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับปีศูนย์สี่นะครับ ดูครับสวยพี่หน้าตาคมชัดพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับดูครับวอแหวนมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ลง ห่วงเหมือนมีปิงเกาะขอบองสโลปิ้นลงมานะครับ ดูครับสวยพี่สวยนะครับพื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับ อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรเนื้อทองฝาบาทนะพี่ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูตัวตัดนะครับจะมีตัวตัดมีพี่ระหว่าง เข่าหลวงพ่อนะครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับผมเอา หกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่รอดรุ่นแรกนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมรายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่า หลวงพ่อกงนะพี่วัดเขาสมอคอนรุ่นแรกนะครับ พี่ดูเนื้อหานะครับเก่ามากพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกงนะครับวัดเขาสมอคอน รุ่นแรกนะพี่ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะพี่เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ พิมพ์หัวขีดนะครับจะมีขีดที่ศีรษะนะเห็นไหมครับจะมีขีดนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นเนื้อว่านนะพี่เป็นเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับดูครับสวยเดิมพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อดุลนะพี่เหรียญหลวงพ่อดุลสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยพี่ดูครับมีขีดนี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองเป็นเหรียญปีศูนย์แปดรุ่นแรกนะครับดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่รายการนี้เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นจอบนะพี่เป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อเงินครับเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นรอยเชื่อมปิงด้วยครับสวยเดิมพี่ผมเอา อ่าห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูครับปีสองสี่หกหกนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะพี่ ดูครับสวยเดิมแบบนี้ผมเอา เอ่อเท่าไหร่เอาไปหก ร้อยบาทพอพี่เอาไปหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อพรนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะครับดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยเอาหกร้อยครับพศสองสี่เจ็ดเก้านะครับครับหลวงพ่อท่านนุ้ยอายุเจ็ดสิบแปดปีนะพี่ดูครับสวยพี่หน้าตาคมชัดนะครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมด้านหลังจะเป็นเหมือนปีนักษัตริย์นะพี่ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆผมเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่เหรียญรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ดูครับมีเส้นวงเดือนด้วยพี่มีที่พื้นเหรียญนะครับครับเส้นขีดโค้งเต็มเลยนะครับ ดูครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับปีหนึ่งสองนะครับปีหนึ่งสอง เอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อคล้ายนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะพี่สวยๆเลยครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับเห็นไหมครับพี่ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งพี่ดูครับหอหีบจะมีติ่งครับคอควายมีขีดนะครับเห็นไหมพี่ ไม้เอกจะเป็นเหมือนจุดสองจุดคำว่ารุ่นหนึ่งพี่ดูครับเป็นบล็อกสองขอบนะครับนิยมนะครับเอาไป หกร้อยพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมเลยครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ห้าชั้นนะพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ พี่สังเกตครับจะมีร่องตรงนี้พี่ดูใน หนังสือได้พี่ ดูฐานพี่เหมือนเป๊ะอะไรพี่ดูครับพี่ฐานจะแหลมแบบนี้พี่เห็นไหมพี่ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากดูขอบนะครับ ดูครับ สวยเดิมเลยพี่ดูครับ ดูครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมารุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ เอาไปห้าร้อยพี่จมูกแตะหน่อยๆนะครับเอาไปห้าร้อยพอพี่ ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อมารุ่นแรกครับเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสิงห์ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์รุ่นแรกนะครับดูครับเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่รายการนี้เอา อ่า ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการสุดท้ายพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับเป็นเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับเหรียญมังกรคู่นะครับ สวยเดิมพี่ดูครับมีเส้นขีดคมชัดเลยพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่สวยเดิมมากเลยครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับอ่าหมดแล้วครับพี่พี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ